โอเค สวัสดีครับ ก็มาสรุปพอร์ตประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ก็จะ ทำวันแปลกหน่อย เพราะปกติจะไม่ทำ ระหว่างสัปดาห์ วันนี้เป็นวันพฤหัส ก็ พอร์ตผมหน้าตาปัจจุบันนะครับ ถ้าเทียบกับ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้คือยังไม่ได้ออก ไอเลน เอ พี แอล ดี เนาะ Nebius SanDisk Cipher คือยังมีครบอยู่ พวก Data Center แต่พอมาสัปดาห์นี้ผมเริ่มทยอยออกตั้งแต่วันอังคารแล้ว เพราะตอนแรกผมกังวลว่า Nvidia อาจจะออกมาไม่ดี แต่ดันออกมาดีเนาะ ตลาดก็เลยเด้ง แต่ผมก็คาดการณ์ว่ามันจะเด้งอยู่แล้วแหละ แต่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดู เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี เนี่ย ถ้ามองวัน พฤหัสพุธอังคาร ตอนแรกผมคิดว่ามันจะได้น่าจะเด้งวันอังคารเนาะแต่มันไม่เด้ง ผมก็เลยคิดว่า เออ ราคานี้ยังพอ cut loss ได้ ผมก็ cut เลย ไอเลนสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด Nebius แปดสิบกว่า แปดสิบสี่ เออ ซึ่ง Nebius เนี่ย พอมาวัน พฤหัสเนาะ ตอนกลางคืน ตอนตีสอง ประมาณนั้น มันเด้งขึ้นไปสูงร้อยกว่า ซึ่งผมก็เสียดายเนาะ cut เรา cut ไปแปดสิบสี่ แล้วมันเด้งมาร้อยสอง แต่ผมมองไว้แล้วว่าล่ะ ว่า ถ้ามันตลาดขึ้นมา test แถวแนว trend line ตรงเนี้ย แล้วมันไม่ขึ้นไปยืน มันน่าจะลงต่อ ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่า ในทางกลับกันถ้ามันกลับมายืนได้ แล้วมันดันขึ้น ผมก็ต้องทนที่จะกลับไปซื้อคืนแถวร้อยกว่านะ อันนี้ก็ต้องเป็นกลยุทธ์ที่ผมมีไว้ในใจอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้น ผมขายแทบจะหมดเลย รวมถึง SanDisk ด้วย SanDisk เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกราฟให้ดูอีกที พอร์ตผมก็เลยได้เงินสดมาสัดส่วนประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ออกกลุ่ม Data Center ทั้งหมดเลย จะมีที่ดอยเยอะสุดตอนนี้จะเป็น C เนาะ แต่ C เนี่ยผม ถือได้แล้วกัน เพราะผมเคยถือมันมานานแล้ว แล้วก็ที่เหลือยังมีไม่เยอะเนาะ สัดส่วนตรงนี้มีไม่เยอะ อันนี้ก็ยังไม่ได้หาจุด cutloss เนาะ SoFi SoFi เนี่ยกำลังชั่งใจว่าจะออกก่อนดีไหม แล้วค่อยกลับมาซื้อคืน เดี๋ยวผมขอดูอีกที เพราะเป็นหุ้นที่ตั้งใจถือ Google กำลังคิดว่าจะออกก่อนครึ่งหนึ่งไหม แล้วถ้ามันลงไปเดี๋ยวค่อยซื้อคืน ที เอส เอ็ม ก็เช่นกัน แต่คงออกไม่เยอะหรอก เพราะของ ที เอส เอ็ม น้อยกว่าเพื่อน แต่ศักยภาพในการขึ้นเขาก็ช้ากว่าเพื่อนเนาะ ความเสี่ยงก็ต่ำกว่า อืม ก็ ถ้าเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี่คือหุ้นทั้งหมดเลย มีเงินอยู่นิดนึง ก็มาตั้งหลักกันใหม่ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการรักษาต้นทุนเนี่ยสำคัญมาก เหมือนที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกเนาะ อย่าขาดทุน อย่าขาดทุนในความหมายของวอร์เรนนะ ผมเข้าใจว่า รักษาต้นทุนของคุณไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วกัน อืม เพราะถ้าคุณมีต้นทุนนะคุณกลับไปซื้อหุ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่ถ้าคุณขาดทุนอ่ะ การที่คุณจะกลับมามันจะเหนื่อยมาก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูสัปดาห์หน้าครับว่าจะยืนในโซน หกพันห้าร้อย เนี่ยได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้แล้วลงมาเล่นโซนล่าง ก็ต้องปล่อยไป เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าการลงครั้งนี้จะลึกขนาดไหนนะ ผมก็มีแนวในใจไว้แล้ว แต่ต้องไปดูกราฟรายตัวอีกที อ่ะขอแวะบิตคอยน์นิดหนึ่ง บิตคอยน์เนี่ยผม hedging มาตั้งแต่ประมาณหนึ่งแสนเนาะ แล้วมันก็ลงรัวๆเลยทั้งอาทิตย์ แต่ตอนนี้ผมเริ่มปิดสถานะแล้ว แถวแปดสิบห้าเนาะ ผมเริ่มปิด แล้วเดี๋ยวดูว่ามันเด้งไหม ถ้าเด้งมาแถว แปดหก แปดแปด ผมอาจจะต้องเข้าสถานะ short เหมือนเดิมเนาะ เพราะคิดว่ามันน่าจะต้องเด้งบ้างแหละ มันแทบจะไม่เด้งเลย เด้งน้อย อ่าแต่โซนนี้ผมคิดว่าจะขอดูอีกทีว่ามันจะกลับตัวได้ไหมแถวเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเนาะแถวนี้ เดี๋ยวขอดูอีกทีว่ากลับตัวได้ไหม แต่ถ้าในช่วงนี้มันเกิดการขึ้นมาผมจะตีว่าเป็นการเด้งเนาะ คงไม่ใช่จุดต่ำสุดของเขาในรอบเนี้ย คิดว่า โอเค ไปดูกราฟหุ้นในพอร์ตกันเลย อ่าขอดูกราฟในพอร์ตก่อนเนาะ วูฟผมออกไปหมดแล้ว อันนี้ค้างไว้ในพอร์ตแค่ตัวเดียว ก็วูฟผมซื้อ option put ไว้ด้วย แล้วก็ขายออกไปแล้ว ซื้อ ศูนย์ จุด น่าจะ ศูนย์จุดห้า กับอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า มั้งสองสัญญา แล้วไปขาย ศูนย์จุดแปด เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเด้งอ่ะ แล้วเดี๋ยวคงลง ซึ่งโอเค match ไปแล้วจบ ก็ได้กำไรไปนิดหน่อย ตอนขึ้นมาถือว่าเด้งแรงมากเลยนะ เด้งมาแบบเกือบจะเกือบจะเข้าโซนแบบ high เก่าแถวนี้แล้วอ่ะ สิบห้า คือถือว่า เออวูฟผมก็ cut ไป สิบเอ็ดจุดห้าเนี่ยแหละ cut ไปวันอังคารวันพุธเนี่ยแหละ แต่มันเด้งแรงมาก อันนี้ก็โชคดีไป ถ้าใครออกทัน เอ เอ็ม เค อาร์ ผมเข้าเพิ่มไปเหมือนกันเมื่อวันนี้ แต่ก็ลงมาอีก สามสิบ ตัวนี้ยังสัดส่วนยังไม่เยอะเนาะ ผมให้หุ้นมันเป็นหุ้นเกรด A เลยแล้วกัน จากงบงบของมันที่มีมานานอะถ้าไปดูกราฟก็คือ มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ถึงมันจะมีการย่อบ้าง แต่ว่า พอมันเริ่มมีข่าวดีเกี่ยวกับการทำชิปเนี่ย ผมว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ก็เลยถือดูไปก่อน แต่ถ้าลงมาจริงๆจังๆอาจจะต้องออกแล้วขอเป็นเฝ้าระวังแทนแล้วกัน แทนที่จะถือทน ไอเลน ไอเลนเนี่ยเด้งน้อยเนาะ เด้งไปประมาณห้าสิบสี่นี่แป๊บเดียว อืม เด้งเสร็จปุ๊บแล้วก็ลง ไอเลนเนี่ย ข้อดีคือผมออกแถว สี่เจ็ด สี่แปด เนาะ แถวนี้ ถือว่าเป็นราคาออกที่โอเค อ่ะ ก็รอดูว่ามันจะไปทำฐานแถวไหน ซึ่ง ดูเด มันหลุด trend line แล้วแหละ ก็อย่างที่ว่าพอหลุด trend line ปุ๊บ มาแนวนี้ support น่าจะเอาไม่อยู่ ขึ้นไป backtest ไม่ผ่านก็น่าจะลงต่อ เป็นกันทั้งกลุ่มนะครับ อันนี้ เอ็กเผิง อาจจะต้อง cut เอ็กเผิง cut ไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูอีกที แต่คงคิดว่ารอเด้งก่อนแล้วค่อย cut เอ็กเผิง เนบิอุส เนบิอุสเนี่ยจังหวะเด้งอ่ะเขาเด้งแรง เท่าที่ผมดูนะ เด้งแรงพอสมควร เด้งมันจะสุดกรอบบนที่ผมตีไว้เลย ประมาณร้อยต้นๆ แต่ผมออกไปแถวแปดสี่แปดห้า ซึ่งทุนออกไม่ค่อยดีเลย ก็เดี๋ยวมารอดูว่าตอนมันลงเนี่ย มันจะมาโซนเจ็ดห้าหรือว่ามาโซนหกสิบเนาะ แต่ถ้าหลุดหกสิบไปเนี่ย โอ้โห ก็ ก็ ก็คือแย่เลย แต่อย่างว่าครับ เรา เราจะไม่หาจุดต่ำสุดของหุ้น แต่เราจะดูอาการมันไปเป็นช่วงๆเนาะ ถ้ามันหลุดเราก็คัดออก เราจะไม่ได้ถือทนจนมันกลับมา เพราะว่าเราไม่รู้จุดต่ำสุด อย่างว่า ค่อยๆ คือมันต้อง manage เงินทุนนะครับ ว่าไม่ให้เงินทุนจม แล้วถ้าลงไปเยอะเราก็คัดไม่ออก ตัวนี้ก็ลง ลงเป็น sentiment ของเขาอะผมเข้าไปร้อยแปดสิบแปดเนาะ แต่เข้าไปแค่ตัวเดียว ขอดูอาการไปก่อน อันนี้ก็จะหลุดแหละ ก็คือไม่สวย ดูอาการไป แซนดิส อ่า แซนดิสเนี่ย ตอนแรกมันยังไม่หลุดเนาะ วันพุธพฤหัสตอนเปิดก็ตอนแรกเหมือนจะเปิดดีเลย สองร้อยห้าสิบ แต่พอเปิดจริงมันลงมาแถว สองร้อยสามสิบ เนาะ ผมก็เลยออกเลย แต่ทุนผมดีอยู่ ทุนผมเฉลี่ยประมาณ ร้อยหกสิบ มั้ง อืม ประมาณนั้นผมก็เลยคัดเลย เพราะว่าผม อ่า อันนี้ผมดูพิถีพิถันหน่อยตอนออก หนึ่ง สัญญาณในการขาย หลุด trend line เนาะ trend line ระยะสั้น อ่า ผมก็เลยคิดว่า เออ เราคงต้องออกก่อนอะเพราะว่าอีกอย่างคือไม่ทำ high เนาะ ตรงนี้ อ่ะ ตีไม่สวยเลย อ่า เอาไว้ว่ามันไม่ทำ high แล้วกัน high low low เนาะ แล้วก็ประกอบกับ อาร์ เอส ไอ อ่ะ ทำจุดต่ำลงเนาะ พอมายอดเนี้ย ชัดเลยว่ามันต่ำลงกว่ายอดก่อนหน้า ต่ำลง ต่ำลง แต่ราคาเกือบ high เก่า จริงๆอ่ะ คือตอน อ่า แต่อย่างว่าช่วงเนี้ยครับ ตรงยอดเนี้ย ตลาดมันยังไม่ได้หลุด trend line ขนาดนั้น ผมก็เลยติ๊กไว้ก่อนว่า เออ มันอาจจะเป็นจุดสูงสุดแล้วก็ได้ แต่อยาก confirm ว่ามันเป็นจุดสูงสุดจริงไหม ผมก็เลยมารอหลุด trend line หลุด trend line ก็คือ โอเค รอบเนี้ยมันน่าจะจบแล้ว ผมก็เลยออกก่อน ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริง ผมก็เลยรักษากำไรได้ เยอะพอสมควร ไม่งั้นมัน โอ้โห มาอยู่แถวสองร้อยอ่ะ จากสองร้อยสามสิบห้า สามสิบอ่ะ ผมขาย ผมขาดทุนไปสามสิบเหรียญต่อตัว ซึ่งมันเยอะพอสมควรเลย โอเค อันนี้ก็ถือเป็นโชคดีของผม ที่ออกตามกลยุทธ์เนาะ อย่าอย่าอย่าไปคิดว่าแถวสองร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบเนี่ยทำไมเราไม่ขายก็คือเหตุผลก็คือ เรายังไม่รู้ว่ามันจบรอบจริงๆหรือยังไงแต่พอมันหลุดเส้น trend line มันเลย confirm สัญญาณเราสามจุดเนาะหนึ่ง ไม่ทำ high ใหม่สอง อาร์ เอส ไอ อ่อนแรงสามหลุด trend line อ่ะเหตุผลสามอย่างข้อนี้ผมก็เลยโอเค ใช้ได้ โซไฟ โซไฟอ่ะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะมาเล่นแถวในใน channel นี้เนาะกรอบสีแดงเนี้ยแต่มันดันหลุด เออซึ่งพอมันดันหลุดแล้วผมมีของเยอะอะ ถ้าวันศุกร์หรือวันจันทร์อะมันเข้ามาเล่นแถวกรอบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดว่าจะออกไปหนึ่งส่วนสามเนาะ ดูอาการก่อนว่ามันอยู่ใน channel ไหวไหมถ้าไม่ไหวอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะมาเล่นแถวยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสามได้เลย ซึ่งมันจะไม่ค่อยสวยละถ้ามาเล่นโซนเนี้ย แต่ถ้ามันลงมาจริงผมก็ซื้อเพิ่มนะ แต่ขอดูก่อนว่ามันยืนได้ไหมตัวนี้ยังก้ำกึ่งอยู่เพราะว่าตอนเปิดตลาดมาก็สวยเหมือนกันยี่สิบเจ็ดจะยี่สิบแปด ตอนแรกคิดว่ายืนยี่สิบหกได้แต่มันไม่ได้เว้ยมันหลุดยี่สิบห้ามาแล้วผมก็เลยเอ๊ะไว้ก่อน ว่าแรงซื้อดีไหม โดมิเนียน อันนี้ซื้อไว้ตัวเดียวซื้อไว้ดูอาการแข็งแข็งแรง โดมิเนียนแต่ก็ไม่ได้ขึ้นนะแต่ก็ยืนได้มันอาจจะเป็นหุ้นนอกกระแสแหละอันนี้ก็ดูไปก่อน เน็ตผมกะเก็งกำไรเหมือนกันวันพฤหัสตอนแรกผมคิดว่าตลาดน่าจะ rebound สักระยะหนึ่งอะแต่มันดันขึ้นแค่แป๊บเดียวนะผมเลย cut loss เลยเข้า ประมาณ เอ้ยเน็ตเหรอเน็ตผมเข้าไปแค่ตัวเดียวไม่ได้ cut loss นะเข้าไปร้อยเก้าเก้าตกมาร้อยเก้าเอ็ดดูอาการไปก่อน ไม่รู้ว่าจะตกมาถึงโซนไหน และทำฐานเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่อยากได้แล้วกัน C C เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้นอะในธุรกิจของเขาอะแต่ว่ามันลงแรงนะผมเลย มองว่าอันเนี้ยผมจะซื้อเก็บเลยถ้ามันยิ่งยิ่งลงมาแถวโซนหนึ่งร้อยต้นๆอะผมก็จะซื้อเข้าไปอีก อืมเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาในธุรกิจเลยอะ Market Cap ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นอะเจ็ดสิบเจ็ด billion ถ้าไปเทียบกับช็อปเนาะมาเทียบช็อปร้อยแปดสิบแปดอะ อืมและศักยภาพในการโตเขาก็ดี อ่ะไปเทียบกับ Mercado Libre เนาะ Mercado Libre Market Cap เก้าสิบหกอืมแต่ผมคิดว่า C อ่ะมีการ growth ที่ดีกว่า Mercado เนาะ ก็เลยคิดว่า ซื้อเก็บได้ เพราะผมก็เคยถือมันมานานแล้วก็ดูอย่างชีวิตประจำวันแล้วก็ได้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรธุรกิจมันก็ดำเนินได้อยู่ เนวิอุสรอรอทำฐานไม่รู้แถวไหนดูไปก่อน แต่ดูทรงอ่ะผมว่า channel นี้ไม่น่าจะยืนไหวแล้วล่ะ ดูจากความหนักหน่วงของกลุ่มนี้ โอเคแซนดิสดูไปแล้วเนาะ ไอเลน ไอเลนก็รอทำฐานเหมือนกันมันหลุดแนวมาแล้ว โอเคต่อมาดู watchlist เลยแล้วกัน อืม ตัวนี้ขึ้นได้ผมยอมใจเลย หาจุดเข้ายังไม่ได้เลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเข้า watch list ไปก่อน นี่ก็ลง คือสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าหุ้นตัวไหนยืนเป็นขาขึ้นได้หุ้นนั้นอะน่าสนใจเพราะมันมันผิดธรรมชาติสำหรับ ช่วงที่ผ่านมา อ่าไซเฟอร์ไซเฟอร์ครับผมก็ออกไปแถว สิบสี่เนี่ยครับ cutloss ไปตัวไซเฟอร์เนี่ยเด้งไม่ได้สูงมาก เด้งไปแถวสิบเจ็ดนะแป๊บหนึ่ง ที เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม ผมคิดว่ามันน่าจะโดนปัจจัยด้านการเมืองเข้าไปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเข้า watch list ไปก่อน นี่ก็ลง คือสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าหุ้นตัวไหนยืนเป็นขาขึ้นได้หุ้นนั้นอะน่าสนใจเพราะมันมันผิดธรรมชาติสำหรับ ช่วงที่ผ่านมา อ่าไซเฟอร์ไซเฟอร์ครับผมก็ออกไปแถว สิบสี่เนี่ยครับ cutloss ไปตัวไซเฟอร์เนี่ยเด้งไม่ได้สูงมาก เด้งไปแถวสิบเจ็ดนะแป๊บหนึ่ง ที เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม ผมคิดว่ามันน่าจะโดนปัจจัยด้านการเมืองเข้าไปด้วยนะ เพราะผมว่ามันไม่น่าลงเยอะเท่าไหร่แต่มันดันลงเยอะ เพราะเขาแทบจะเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์จากการขยาย Data Center อะ คือได้แน่ๆอะไม่ว่าใครจะขยายหรือใช้ชิปของใครเขาเป็นคนได้ออเดอร์นะ ตอนแรก NVIDIA ออกมาดีอ่ะผมก็คิดว่าเขาจะขึ้นแรงกว่านี้แต่ไม่ขึ้นแรงแสดงว่ามีปัจจัยอื่นกดดัน อืม ตัวนี้ความผันผวนไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ ถือได้ แอปหลุดแล้วหลุดแนว ตอนแรกผมกะจะเก็งกำไร แต่ผ่านไปก่อนแล้วกันเพราะมันหลุดไปละ อืม ตัวนี้ก็ แดงเล็กน้อยเนาะ โอเคผ่านเร็วๆเลยแล้วกันตัวไหนที่ไม่น่าสนใจ Nvidia โอเค ตามสูตรเลย งบออกมาขึ้นก่อนแล้วค่อยย้อยลงมา แรงกดดันเยอะ อันนี้ก็หลุดแนวรับเนาะ หลุดแนวนี้ละ สโนก็ ทำท่าจะหลุดเหมือนกัน เอ ยู ก็ใช่ อืม โอเค เดฟ เดฟหลุด trend line แล้ว รอดูเลย ไอไอก็ปักลงหัว อ่ะ มีหุ้นตัวนี้ Zscaler ผมเข้าไปเทรดเล่นๆนะ ตอนเปิดตลาดคิดว่ามันน่าจะเด้งแรงแถว สามร้อยสิบ ได้ เข้าไป สองร้อยเก้าสิบสาม เนาะ ซึ่งมันเด้งไปประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด แล้วพอประมาณเที่ยงคืนมันก็ลงมาเลย พอหลุด สองร้อยเก้าสิบ ผมคัด โอเค ก็ถือว่าเป็นการคัดที่โอเคอยู่ ไม่งั้นโดนลากหลายร้อยดอลแน่ เลมอนเนดก็โดนลากมาเหมือนกัน เคียร์สปาร์คยังลงต่อเนื่องไม่เอาอะไรทั้งนั้น หุ้นที่มีแท่งแดงใหญ่ๆผมจะตีต่างไว้เลยว่าน่ากลัวให้พยายามออกห่าง เหมือนจะดีตอนเปิดก็โดนกดดันมาเหมือนกัน เคโด ถ้ามองในแรงโมเมนตัมเนาะโมเมนตัมเริ่มเสีย แรงขายเริ่มเยอะ หาหุ้นโมเมนตัมดีๆหน่อย อืมอันนี้ก็โมเมนตัม สำหรับผมหุ้นที่โมเมนตัมดี อาร์ เอส ไอ มันต้องยืนอยู่ในช่องระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะ เลี้ยงระดับนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าหลุดมาแสดงว่าแรงขายมันเริ่มเยอะแล้ว อืม คือหุ้นที่ลงมาแบบเนี้ย ผมก็เลยต้องรอดูนะ ว่ามันจะไปสร้างฐานแถวไหน อย่าเพิ่งใจร้อนเข้าแล้วกัน เพราะถ้าเดี๋ยวตอนจบผมกลับไปดู เอส แอนด์ พี อีกรอบนึง สรุปภาวะว่าเราแบบ จะทำตัวยังไงดีในสัปดาห์ถัดไปเนาะ คือส่วนใหญ่จะหลุด ห้าสิบ หมดอะ ถ้าเป็นหุ้นในกระแส เกือบทุกตัวหลุดหมด ไอ ไอ อาร์ เอ็ม ยู ผมออกทั้งหมดเหมือนกัน ตอนมันหลุด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ผมดันเข้าไปกินกำไรนะ ตอนนี้เข้าไป สองร้อยสามสิบ cutloss สองร้อยยี่สิบเอ็ด โดนไป เจ็บกำไรที่ก่อนหน้าก็คือคืนตลาดหมดเลย โอเค เอส แอนด์ พี อ่า ชัดเจนนะว่าหลุด trend line ไอ เอส ไอ หลุดเนาะ สังเกตว่าก่อนหน้านี้ทั้งหมดอะทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันอะ มันจะหลุดช่วง tariff เนาะ หลุดปึ้ง เด้ง แล้วก็โชกลงมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง ผมกลัวเหตุการณ์แบบนี้แหละ ตอนแรกอะคือหลุด แล้วคุณ เอ่อ เราอาจจะคิดว่า มันยืนได้เนาะ หลุดมาแป๊บเดียวแล้วดึงกลับขึ้นไป ซึ่งผม ผมไม่รู้แล้วกันว่าจุดต่ำสุดสูงสุดอยู่ไหน แต่ผมต้องรักษาเงินต้นไว้ก่อนเนาะ ถ้ามันเกิดช็อคลงมาแบบเนี้ย ปั้งปังอย่างเงี้ย พอร์ตผมน่าจะลบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะ ซึ่งผมไม่โอเค ผมก็ล็อกการลบไว้ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อน อืม แล้วเรามาดูกันว่ามันจะทำฐานตรงไหน ไอ เอส ไอ ยังไม่กลับมายืน ถ้ากลับมายืนก็อาจจะเข้าสู่สภาวะปกติ สังเกตช่วงนี้ กว่าจะกลับมายืนก็แถวนี้เลย ห้าพันห้าร้อย เนาะ ลงไป สี่พันแปดร้อย ผมคิดว่าการลงเนี่ยไม่น่าจะเกินครึ่งเดือนนะ ธันวานะ คิดว่า สักประมาณ หกพัน น่าจะรับอยู่ ไม่น่า ไม่น่าเกิน หกพัน เดียวผมว่า แถวแถว ห้าพันสามร้อย ถึง หกพัน เอ้ย หกพันสามร้อย ถึง หกพัน เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้น โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ สภาวะตลาดแบบนี้ เตรียมเงินเอาไว้ให้ดีๆ มันเป็นโอกาสเนาะสำหรับหุ้นที่แข็งแกร่งอะ หุ้นไหนที่คิดว่าจะกลับไปซื้อคืนก็อย่าง เนบิโอสเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น ตัวต้นๆเลยที่จะกลับไปซื้อคืนถ้ามันหยุดลงเนาะ ออสการ์เนี่ยผมคิดว่าคงวนๆอยู่แถวนี้แหละจนกว่านโยบาย healthcare จะดีขึ้น อีกตัวหนึ่งแก๊ป แก๊ปเนี่ยถ้าใครมีทุนไม่ได้สูงมากก็ ก็ออกก็ได้หรือจะถือทนก็ได้เพราะว่ามันเป็นหุ้นผลประกอบการโอเคอ่ะมันไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้นแล้วก็มันคงอยู่ในโซนแถวๆนี้แหละ ถ้าลงไปเยอะผมก็ซื้อนะผมก็ยังชอบอยู่ เอามาดู เอ เอส ที เอส บ้างดีกว่า เอ เอส ที เอส ถ้าหลุดแนวแถวเจ็ดสิบก็ควรถอยไปก่อนเพราะ การกู้ช่วงเนี้ยมันกู้กันระส่ำเลยทุกคนกู้ทุกคนปล่อยหุ้นกู้ คือ กู้หนักมากอะและดอกเบี้ยดูเหมือนจะไม่ลดด้วย อาจจะต้องชะลอตัวคือใครที่กู้อ่ะผมว่าหุ้นตัวนั้นน่าจะดิ่งหมดอ่ะคนที่หนี้เยอะๆกู้เยอะๆเนาะ Rocket Lab รอทำฐานไม่รู้ตรงไหนแต่ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัว Coinbase อืม เอ พี แอล ดี นี่ผมก็คัดไปเป็นตัวแรกเลยเพราะมัน <laughs> แถวยี่สิบสามผมคัดเลย อืม บาบาก็ลง ก็ช่วงนี้ครับก็พยายามหาหุ้นที่อยากจะเก็บทดไว้ในใจทำ watchlist ไว้แล้วพอมันเริ่มหยุดลงก็อาจจะทยอยสะสมได้ อืม ขอให้รักษาเงินทุนไว้ดีๆครับสวัสดีครับ